สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของใบขออนุญาตป.3 และป.4 นะครับ ในการขอซื้ออาวุธปืนนะครับ เราก็ต้อง คำนึงถึง การใช้งานของเราก่อนนะครับ ว่าเราจะนำไปใช้งานใน ทิศทางไหนหรือแบบใดนะครับ อาจจะเป็นปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติ นะครับก็มีทั้งหลายขนาดทั้งขนาด 9 มม. .40 หรือ .45 หรือ 11 มม. นะครับที่เราเรียกกัน แต่ ในส่วนของผมจะเป็นขนาด 9 มม. นะครับที่เราเอามา อธิบายกันในวันนี้นะครับ แบบส่วนที่ 1 คือแบบของป.3 แบบส่วนที่ 2 คือแบบของป.4 นะครับ ในการที่เราจะ ขอใบอนุญาตป.3 คือใบนี้นะครับ ขออนุญาตปิด ข้อมูลอันเป็นส่วนตัวไว้หน่อยนะครับ การขอเอาใบอนุญาตป.3 ซื้ออาวุธปืนนะครับ เราก็ควรที่จะไป เลือกดูอาวุธปืนที่เรา สนใจก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูล ในการประกอบการพิจารณายื่นเรื่องขอ อนุญาตนะครับ เขียน ใบป.2 และป.3 นะครับ เมื่อเรารู้ว่าเรา อยากจะซื้ออาวุธปืนอะไร สมมุติว่าอยากจะซื้อขนาด 9 มม. 9 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็ต้องทราบด้วยว่าเราจะซื้ออาวุธปืนนี้ที่ร้านไหน จังหวัดอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในจังหวัดตัวเองที่เราอยู่หรือใกล้ที่เราอยู่ นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปซื้อที่วังบูรพาในกรุงเทพนะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับ ในส่วนของตรงนี้ทางนายทะเบียนในพื้นที่อำเภอนะครับ ก็จะถามถึงความ ต้องการนะครับ ที่จะไปซื้อเพื่อจะลงใน ข้อมูลนะครับ เรามาดูนะครับว่าในส่วนของการขอใบป.3 นะครับ มี เอกสารอะไรบ้าง ใบป.3 นะครับ ก็คือใบ ที่ อนุญาต ให้ซื้ออาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่ ใบให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับ ใบให้ซื้อหรือกระสุนปืนส่วนบุคคลคือใบป.3 นี่นะครับ คุณสมบัตินะครับที่จะ นำไปประกอบการพิจารณาของนายทะเบียนเมื่อเราไปยื่นนะครับ ก็คือ 1 ต้องบรรลุนิติภาวะนะครับ แล้วก็ไม่มีร่างกายที่ผิดปกติหรือทุพพลภาพนะครับ ไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถวิกลจริตฟั่นเฟือน มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือถิ่นที่อยู่ ในท้องที่ไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับ ก็คือเมื่อเรา อาจจะย้ายไปต่างจังหวัดหรือย้ายไปอยู่ที่อื่น ต้องมีชื่อย้ายเข้าไปในบ้านเราที่อยู่ปัจจุบันไม่น้อยกว่า 6 เดือนถึงจะนำไปขอได้นะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่เคยต้องโทษในคดีอาญานะครับ ในคดีอาญาหมายถึงอาจจะขึ้นศาลติดคุก อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนเอกสาร ที่ เป็นข้าราชการพลเรือนหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็จะมีบัตรประจำตัวข้าราชการหรือพนักงานพร้อมสำเนาตัวจริงนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมทะเบียนตัวจริง หนังสือรับรองจากผู้บังคับบัญชา รับรองตำแหน่งหน้าที่ ความประพฤติ หรือเหตุความ จำเป็นที่ขอใบอนุญาต ที่ขออนุญาตให้ไม่เกิน 6 เดือนนะครับ ผู้ออกหนังสือรับรองต้องเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะครับ ส่วน ประชาชนทั่วไปนะครับ หรือประกอบอาชีพอื่นที่ไม่ใช่พนักงานเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจ ตำรวจทหารนะครับ ก็ประชาชนทั่วไปเราทั่วไปนะครับ พลเมือง นะครับ ก็จะมี บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนานะครับ ทะเบียนบ้าน ตัวจริงพร้อมสำเนา หนังสือรับรอง ความประพฤติ อันนี้หนังสือรับรองความประพฤตินี่ต้อง ให้ นาย ให้ทาง ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นคนเซ็น รับรองความประพฤติ เราอยู่หมู่บ้านไหนเราก็ไปขอให้ทางผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองความประพฤติเพื่อจะมายื่น เพื่อเป็นเอกสารมายื่นให้กับนายทะเบียนพิจารณานะครับ อันนี้ต้องใช้ ทุกกรณีทุกครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือตรวจประวัติหรือสืบสวนความประพฤติ เอกสารอีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือสืบเนื่องมาจากใช้เอกสารที่ว่าไม่เคยต้องโทษในคดีอาญาครับ เอกสารชิ้นนี้ก็คือ ใบสอบประวัติจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หรือโรงพักเราก็จะไปขอให้เขาสอบประวัติ ก็จะเป็นเอกสารกลับมาเพื่อใช้ยื่นนะครับ เอกสารตัวนี้ จริงๆแล้ว เราก็ควรที่จะไปดูก่อนนะครับ เมื่อเรา ไปดูร้านที่บอกไว้นะครับ ว่าจะไปซื้อที่ร้านไหน แล้วเราก็ไป ดูว่าซื้อจังหวัดไหน เมื่อนำเอกสารทั้งหมดไปยื่นให้นายทะเบียนนะครับ นายทะเบียนก็จะถามเราว่า เอกสาร ที่ ไปยื่นนี่ มี ครบไหม อีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีผมลืมบอกก็คือ ทรัพย์สิน ที่ต้องยื่นด้วยนะครับ เช่น สำเนา ทะเบียนรถ สำเนาทะเบียนรถเอกสาร เกี่ยวกับบ้านนะครับ ที่เป็นเราเป็นเจ้าของที่เราเป็นชื่อนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีที่มีเงินฝากบัญชีมีเงินหมุนเวียน นะครับ หรือจะเป็นรถเครื่อง นะครับ มีกี่คันอะไรที่เป็นทรัพย์สินของเราหาได้มากที่สุดก็ยิ่งดีนะครับ เพื่อเป็นยื่นในการพิจารณาประกอบนะครับ เมื่อเราไปยื่นเสร็จแล้วทุกอย่าง ก็จะให้เขียนเอกสารแล้ว รอประมาณ 30 วันนะครับ ทางนายทะเบียนก็จะออกใบป3มาให้นะครับ ก็จะมี สถานที่ออกนะครับ วันเดือนปีชื่อ ที่ผู้ที่อนุญาตนะครับ สัญชาติที่อยู่ จำนวน ชนิดจำนวนผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ซื้อหรือมีนะครับ ก็คือปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติที่เราขอนะครับ ถ้าเราขอ 9 เราก็จะได้ 9 ครับ ครั้งละ 1 กระบอกใบละ 1 กระบอกนะครับ ถ้าใช้.38 ก็บอกทาง เจ้าหน้าที่งานทะเบียนนะครับ ว่าเราจะไปซื้อที่ไหน ผมไปซื้อที่ร้านค้ากรุงเทพนะครับ ก็จะต้องลงในนี้ด้วย สมมุติว่าเราเปลี่ยนใจเป็นร้านค้าในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง เราก็ต้องไปทำเรื่องขอเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะลงในเอกสารนะครับ เพื่อเป็นการยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียม 5 บาทนะครับ ก็จะมีนายทะเบียนประทับตา นะครับ เราก็ใช้ใบตัวนี้ไปยื่นซื้อพร้อมเงินที่ร้านที่สามารถที่จะ ขายปืนที่เราสนใจนะครับ ได้เลย นะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 วันนะครับ ก็จะออกใบตัวนี้มา แล้วเมื่อเราได้ใบตัวนี้มาแล้วก็จะเป็น อีกอย่างหนึ่งก็คือใบป.4 ที่ เป็นใบอนุญาต ให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับ ใบนี้สำคัญ เหมือนกันนะครับ เพื่อเหมือนเป็นงานเป็นปืนเราที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็จะออกใบตัวนี้มาเพื่อที่จะไว้เก็บไว้กับตัวนะครับ เดี๋ยวในส่วนของใบป.4 นะครับ ก็จะเป็น คลิปหน้านะครับ เพื่อจะมาอธิบายในใบของป.4 นะครับ มีขั้นตอนในการขอหรือว่าได้ดำเนินการมาได้ยังไงนะครับ ยังไงแล้วก็กดติดตามด้วยครับ กดแชร์กดติดตามด้วยครับสำหรับ ใบอนุญาตทั้ง2ใบนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ